จันบี้พร้อมแล้วฝัน
ราศีที่ช่วงนี้จะได้แฟนเป็นพ่อไม้แม่ไม้คือ ราศีเมษ ขอเชิญราศีเมษมาเลยครับ
ยังเดี๋ยว เดี๋ยว ไปดูอาจารย์ก่อน
ราศีที่จะได้ คนรักเป็นพ่อไม้แม่ไม้ ในสิบสองราศีเห็นทีจะต้อง เจาะจงลงไปที่ราศีเมษครับ เพราะเสาร์กับราหูเล็งดวงชะตาถ้าใครเกิดในราศีเมษที่เป็นโสดเป็นโสด คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาในชีวิตมาผูกจิตรักใคร่มาเกื้อกูลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปมีโอกาสจะรักใคร่อย่ารังเกียจเดียดฉันเลยเป็นชะตากรรม แต่ที่สำคัญจะครองคู่กันได้หรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาที่เจอแล้ว บุญได้เจอแล้วสร้างบุญต่อกันร่วมกันอีกหรือไม่ สองใครที่เป็นคนมีครอบครัวแล้ว มันจะมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นคือหนึ่ง ระวัง พ่อไม้แม่ไม้เข้ามายุ่งเกี่ยวในชีวิต แล้วทำให้ชีวิตคู่คุณแตกร้าวมีปัญหา หรือสอง คุณที่มีครอบครัวแล้วจะมีเกณฑ์รู้สึกเหมือนคู่ของตัวเอง เป็นพ่อไม้หรือแม่ไม้ เหมือนกับ เบื่อหน่ายเพราะอยู่ด้วยกันมานานแล้วเป็นเหมือนพ่อไม้แม่ไม้ที่มีประสบการณ์ในชีวิตมาเป็นเพราะดวงชะตาที่เป็นไปจะเป็นไปอย่างนี้จนถึงกลางปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าในช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีเมษ จะได้แฟนเป็นพ่อไม้แม่ไม้ฟันธงครับ
เป็นหนูนาลูกมามาค่ะมาค่ะ
อันยองเซโย
เอางี้เรายังเด็กมากเอาแค่สมมุติว่ามีพ่อไม้เข้ามาจีบรับได้ไหม
พ่อไม้นี่หมายความว่าเขาไม่มีครอบครัวแล้วใช่ไหม
เลิกกันแล้วลูกเลิกกันแล้วเคยแต่งงานมาแล้วอะไร
ใช่เขาหย่าหย่า
โอเคค่ะก็ได้
อย่างเงี้ย ยังพอได้นะ
ก็ได้นะ มีลูกมาด้วยได้ไหมมีลูกติด
ได้รับได้รับได้ มีลูกมาด้วยได้ไหม
ค่ะ
ได้
ได้ด้วย
ชอบ
อ๋อ
เออ
ชอบเด็กไง
อ๋อ
เ
คะค่ะแต่ดู
ชอบเด็ก
ออ
ขอเคลียร์กับไอ้ตัวนี้เรื่องเรื่องป้ายราคาเดี๋ยวก่อน หนูอัดอั้นใจมาก
ตัวละคร
อ๋อเหรอ
หมายถึงว่าเวลาเราเรียกเรียกว่าเออตัวละครตัวนี้มันติด
ครับ
อ๋อ
ไงมันติด
ตัวละครตัว
อ๋อมัน
เพราะเรา
นี้
หนูอยากเคลียร์อะไรกับเขาคะ
ละคร ไอตัวนี้ครับ
ไอตัวไอตัวที่หนูจะเคลียร์เขาเนี่ยค่ะ
จะเคลียร์อะไรมันเจอเลยครับช่วงนี้เราไม่ออกอากาศใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องเคลียร์
ทีมงานโปรดิวเซอร์อันนี้ไม่ออกอากาศนะ
เต็มที่เคลียร์อะไรกับมัน
ไม่ออกอากาศ
มันกันเองกันไป
อ๋อเหรอ
มันกันเอง มันเรื่องของครอบครัวเขาเดี๋ยวเขา
กันเอง เออเลยครับเคลียร์
เคลียร์ในครอบครัวกันเองอย่างนี้
หนูใส่ป้าย
เล่นในครอบครัวเราเอ็กแซกไงลูกเรื่องเรื่องในเอ็กแซกเดี๋ยวเราไปเคลียร์
ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะ
กันเอง
สเปคนี่ว่ะสเปคหนุ่มในฝันของหนูนา
อ่ะ เป็นอย่างไร
เป็นอย่างไร
ค่ะค่ะก็ชอบคนอายุเยอะกว่าอยู่แล้ว
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเออ
เออ
เท่ากันได้ไหมเท่ากันไม่ชอบ
เท่ากันเหรอคะ
หรือเด็กกว่าถ้าไม่ได้
คือหนูเป็นคนง้องแง้งไงคะ
เดี๋ยวง้องแง้งใส่กัน เอ
อ๋อเหรอ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อ
สมมติเวลาหนูมีแฟนไหม
ไปง้องแง้งใส่กัน ไม่ไม่
เห็นไหมเขาไม่อยากได้ผู้ใหญ่คุ้มครอง
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ดูแล แล้วหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีเขาต้องมีผู้ใหญ่มาดูแลคุ้มครอง
อ๋อ
ค่ะ
เห็นไหมตอนนี้เอ็นมีซิงเกิลใหม่ด้วยของน้อง
เออเออเอออ่ะ ครับผมโชว์สัก
ค่ะ
เออ
นิดหนึ่งเอาซิงเกิลเรา
ซิงเกิลหนูนะคะชื่อเพลงว่าเพลงหนึ่งคิดถึงกันค่ะ
ขอขอสักท่อนได้ไหมท่อนขายอ่ะพี่จะกดดอกจันแล้วนะ
ค่ะเธอจะรู้ไหมมีเพลงหนึ่งได้ยินมันเมื่อไร ก็ยังคิดถึงอยู่ทุกวัน ถ้าความรักที่เธอมีอยู่ก็เหมือนกันกับใจฉันแค่อยากจะฟัง เธอคิดถึงกันบ้างไหม
ร้องเพลงแก้เขาบ้างนะเนี่ย
มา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 
เมื่อกี้มีเขาเมา เพลงแก เธอจะรู้ว่ามีคนหนึ่ง
แก้อะไร ไม่แก้ไม่แก้
แก้ เฮ้ย เขาเล่นเพลงแก้ไง
ร้องเพลงแก้
น้องเพลงแก้ไง
เพลงแก้เพลงแก้
เพลงแก้
เอ้า
เพลงแก้กันแต่เขาเล่นแก้ผ้า
อ๋อออกก็แก้
ร้องเพลงแก้ไง
เออ
อย่างนี้
ผมร้องเพลงหนูนาถอยหลังได้นะ
เฮ้ยจริงป่ะ
เอายังไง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 เอามา
จริง
เอาไหนลองลองลอง
มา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 
ย้อนกลับนะถอยหลัง
ย้อนกลับนะย้อนกลับ
ห้าสี่สามสอง
กลับไปได้
ไปปัดไปปัด
กลับไปนะ ขอฟันทิ้ง หนู หนูขออนุญาตได้ไหมคะ
ได้ได้เอาอะไรลูก
หนูขอเอาไอ้นี่ไปฟันเขาทิ้งเลยได้ไหม
เอาเลือกคติยาก่อนเอาเลือกคติยาก่อนเลือกคติย
ฟันทิ้งไปเลยค่ะ
เออ
เรื่องขัตติยาค่ะตอนนี้ก็
ากับแกงส้ม
แสดงมาได้หลายรอบแล้วนะคะยังไงนะคะใครที่ยังไม่มีบัตรนะคะตอนนี้นะคะเปิดแสดงรอบถึงวันที่
ค่ะ
สิบสอง มกราคมนี้ค่ะ
ครับผม
นี่
ที่โรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์นะคะจอง
ค่ะ
ครับผม
บัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่
อ่า
ค
ะ
ซึ่งมีทั้งมีทั้งพี่อาด้วยแล้วก็มี
รับตอนนี้
แล้วก็
มี
ทั้งแกงส้ม
พี่แกงส้ม
แกงส้ม
ด้วย
ด้วย
นะครับ
ติดตามได้
ค่ะ
แกงโฮะแล้วก็แกงไตปลาไม่มีเขาคนชอบกันมาก
ไม่มี เอ๊ะ เอ๊ะ เขามีเขาเพิ่มรอบให้แล้วเขาก็อยากให้ทุกคนไปดูไปเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะ
ครับผมครับ อ่าอ่าเพิ่มรอบแสดงว่าคนเยอะจริง
อ่า โชคดีค่ะขอบคุณหนูนาคร
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณลูกขอบคุณมาก เออ
ไม่เห็นป้ายไม่เห็นป้าย
อ้าววันนี้ตอบถูกไปทั้งหมดสี่คนนะคะแต่ว่าไม่ทันละพี่ฮายมีสองธงค่ะ
ครับ
และ นี่คือรอบเงินขวัญถุงสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่ง ค่ะ เงินขวัญถุง หนึ่งหมื่น บาทเป็นของใครไปไม่ได้นะคะคุณอาภพรจะรับไปเลี้ยงมารดา
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ใช่ไหมคะพระพันปีพระพันปีไง
เออใช่นะตอบถูกเออใช่อ้าวแล้วถูกตอบคนเดียวเหรอ
ใช่อะสิ
ตอบคนเดียวเหรอ
ใช่อะสิ
เอางี้พี่
พี่ไม่เอาก็ได้นะ
เกิดพี่อาจพี่เอางี้ลองจับกระบี้ไหม
อ่าได้ได้ได้
ลองเฉยๆนะ
ลองนะลองนะเออ
ลองลองเฉยๆ
ลองดูนะลองดู
บี้จับก่อนก็ได้
ผมจับก่อนนะ
ให้พี่ไฮจับก่อนให้พี่ไฮจับก่อน
พี่อ่ะพี่ชอบให้ให้ให้บี้จับก่อนโอเค
ใช่
แล้วให้เขาจับก่อน
เอาอ่ะ
นะ
เออ
จะพากันจับ
อ่ะบี้จับก่อนบี้จับก่อนแอะ
เอา
เอาไหน
เอาอันนี้
แล้วแต่อ่ะพี่เอาอันนี้
เออ อ่ะหนึ่งสองสาม
ผมไม่คิดเลยอะ
ส่งซิกกระเป๋า
ว่าผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือ
จะเป็นอย่างนี้
แล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการติดตามผลงานมานาน
เออ
จะไม่ให้ผมว่าผมชนะดูดิ
ถ้าถ้าคุณพูดถึงขนาดนี้คุณเอาเงิน
เอาไปเลย
คุณนายอภพรรับเงินขวัญถุงจาก เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่ง หนึ่งหมื่นบาทค่ะ
ดวงมันดีจริงๆ
จริงๆยอมยอมยอม
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะสนุกมากวันหลังมาอีกนะคะมาเรื่อยๆนะคะไหวไหมพี่จอยไหวไหม
ไหว
ไหว
อัน
ค่ะ
ไหว
นี้ขำตลอดเวลาน้ำตาไหล
ร้องไห้
มีความสุขอาสนุกสนานขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็อาจารย์ลักษณ์นะครับยังรออยู่ช่วงท้ายเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณผู้ร่วมศึกสิบสองท่านสิบสองราศีขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ อย่าลืมเลือดขัตติยานะครับ
ใช่แล้วค่ะผลงานแต่ละคนคุณผู้ชมได้ได้รู้อยู่แล้วเราคุยกันตลอดสามสัปดาห์ที่ผ่านมารักใครเชียร์ใครชอบใครก็ติดตามผลงานพวกเขาได้เจอกับเราได้ใหม่อาทิตย์หน้าเช็คดวงที่นี่ที่เดียวคุณผู้ชมแม่นสุดๆศึกสิบสองราศีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มหามงคลบุญ กตัญญูกตเวทิตาต่อมหาราชราชาผู้กู้ชาติกู้แผ่นดิน องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกำลังใกล้วันที่เป็นมหามงคล ยี่สิบแปด ธันวาคม ซึ่งเป็นวันปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์ขององค์สมเด็จพระมหาราชพระเจ้าตากสินและที่สำคัญนะครับวัดเจ้าอามแขวงบางขุนนนท์จังหวัดธนบุรีหรือกรุงเทพฝั่งธน เป็นวัดที่พระองค์สร้างเอาไว้แต่ครั้งกรุงธนบุรีขอเรียนเชิญพี่น้องชาวไทยร่วมบุญณวัดเจ้าอามโดยเฉพาะนับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมจะเปิดโอกาสให้ประชาชน ไปร่วมบุญถวายสังฆทาน ทำบุญทักษิณานุประทานอุทิศถวายแด่ดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชให้ประชาชนไปเขียนแผ่นทองเพื่ออธิษฐานและหลอมหล่อสร้างเป็นพระรูปเคารพทรงประทับ ปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เพื่อให้นำศรัทธาสาธุชน ได้ไปกราบสักการะเป็นราชสักการะต่อมหาราชผู้กู้ชาติที่ยิ่งใหญ่ จึงขอเรียนเชิญไปร่วมบุญกราบสักการะ พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโตอันศักดิ์สิทธิ์ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ในวิหารวัดเจ้าอามและวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นไปร่วมพิธีตลอดทั้งวันและได้ประกอบพิธีเททองหล่อพระบรมรูปพระองค์นั่งประทับปราบดาภิเษกเป็นมหามงคลบุญที่รำลึกเทิดพระเกียรติ ต่อพระองค์ท่านและจากนี้เป็นต้นไปพระรูปเคารพนี้จะประดิษฐานณวัดเจ้าอาม เพื่อให้สาธุชนได้ไปกราบสักการะวันทาและร่วมซื้อที่ดินร่วมสร้างอาคารปฏิบัติธรรมกลางกรุงณวัดเจ้าอามเป็นมหามงคลบุญส่งท้ายปลายปีนี้ขอเรียนเชิญครับ
โพลิพัทจัดให้